หญิงสาวชาวต่างชาติสงสัยว่า ทำไมคนไทยถึงกินกับเกลืออะไรแบบนี้ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต เธอมีชื่อว่าเฟอร์นันดา เธอชอบท่องเที่ยวโดยการขับรถมอเตอร์ไซค์ มานานแล้วกว่า 6 ปี ได้เห็นถนนและทิวทัศน์ที่สวยงามมากอีกด้วย วันนี้เธอจะไปที่เส้นทางอุทยานธรรมชาติ และการได้ลองชิมอาหารรสเค็มแบบนี้ ไม่เคยอยู่ในความคิดของเธอเลย แต่เธอจะลองเป็นครั้งแรกด้วย และในตอนนี้เธออยู่ที่อู่ซ่อมรถ เธอต้องการตรวจสอบ เช็คสภาพรถของเธอก่อนที่จะออกเดินทาง หลังจากนั้นเธอก็ขี่มอเตอร์ไซค์ เพื่อที่จะไปที่ปั๊มน้ำมัน และตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงแล้ว เมื่อมาถึงปั๊มน้ำมัน เธอได้เติมน้ำมัน และได้แวะเข้าเซเว่นในปั๊มน้ำมันต่อ แล้วต่อมาเธอก็ขับมอเตอร์ไซค์ เพื่อที่จะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่นี่จะมีช้างและสัตว์ต่างๆอยู่มากมาย ระหว่างที่เธอขี่มอเตอร์ไซค์อยู่นั้น ตรงบริเวณเส้นทางนี้ให้ระวังช้างด้วย และเธอได้ใส่แว่นกันแดดเพื่อป้องกันฝุ่นต่างๆ ระหว่างทางที่ขับไปจะเห็นได้ว่า ตามท้องถนนจะมีแต่ดินแดง ขนาดต้นไม้ยังแดงเลย และต่อไปเธอก็แวะหยุดพักรถ เธอมาหยุดอยู่ที่ตลาดเพื่อที่จะซื้อผลไม้ เธอได้แวะซื้อแตงโมมากิน และเธออยากลองกินแตงโมกับเกลือบ้าง เพื่อนของเธอบอกว่า มันอาจจะดูตลก แต่รสชาติแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เธอบอกว่าแตงโมจะมีรสชาติหวาน แต่ถ้าลองกินกับเกลือดู มันอาจจะดีก็ได้ เมื่อเธอโรยเกลือลงไปที่แตงโมนิดหน่อย และลองกินดูเธอบอกว่ารสชาติก็พอได้ แต่มันมีความแตกต่างกันมาก หลังจากนั้นเธอก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไป และเพื่อนชายของเธอก็จะกลับไปที่กรุงเทพต่อ เมื่อเธอแยกกับเพื่อนไปแล้ว และต่อมาเธอต้องการที่จะเข้าห้องน้ำด้วย เธอบอกว่าอีก 70 กิโลเมตร ก็จะถึงโรงแรมแล้ว ขณะที่รถติดไฟแดงอยู่นั้น เธอบอกว่าที่เมืองไทยจะมีรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแบบนี้ ซึ่งจะพบเห็นได้มากมายในเมืองไทยเลย เมื่อเธอขี่มาเรื่อยๆ เธอก็มาเจอที่พักแล้ว ซึ่งที่พักแห่งนี้ราคาคืนละ 500 บาท และมี Wi-Fi มีเครื่องปรับอากาศ และก็มีห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่น และที่นี่ก็สะอาดดีด้วย เธอเหงื่อออกมาทั้งวันเลย มันร้อนมาก และเธอจะไปซื้อของที่เซเว่น เพื่อที่จะมากินในตอนเย็นด้วย และในวันถัดไป เธอก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไป เธอบอกว่าฝนเริ่มที่จะตกแล้ว และเธอก็จอดมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะเตรียมตัวกันฝน และเธอก็ขี่มอเตอร์ไซค์ต่อไปอีก เธอบอกว่าเวลาที่ฝนตกทำให้มอเตอร์ไซค์นั้นดูสะอาดและดีขึ้นมาก และตามท้องถนนจะมีรถบรรทุกอยู่เต็มไปหมด แต่เมื่อเธอออกมาจากถนนสายหลักแล้ว ถนนเส้นนี้จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้มากขึ้น เมื่อเธอขับมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆ เธอก็มาเจอร้านขายผลไม้ ที่ร้านนี้มีผลไม้ที่หลากหลายจริงๆ เธอได้ซื้อแก้วมังกรมา2 ลูก และเธอได้ถามแม่ค้าว่าผลไม้สีน้ำตาลนี้เรียกว่าอะไร แม่ค้าบอกว่ามะขามหวาน แต่ที่บราซิลนั้นเรียกว่าทามารินโด หลังจากที่เธอซื้อผลไม้เสร็จแล้ว เธอบอกว่าผลไม้แก้วมังกรนี้ มันเหมือนกับดอกกุหลาบเลย มันน่าทึ่งมากจริงๆ และเธอจะมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่นี่มีน้ำตก และมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ดูและทำอยู่มากมาย ที่นี่มันน่าทึ่งมาก มีที่พักใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย และเธอได้มาที่ร้านอาหาร และได้กินข้าวเที่ยงที่นี่ ที่นี่ดูเหมือนโบสถ์แต่ก็ไม่ใช่ร้านกาแฟ และต่อมาเธอก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆ ที่นี่จะมีการจำลองหอเอนเมืองปิซาของอิตาลีด้วย เมื่อเธอได้เห็นสิ่งนี้ เธอก็จอดมอเตอร์ไซค์และบอกว่า หอเอนเมืองปิซานี้ทำได้น่ารักมาก เมื่อเธอขับรถต่อไปอีก เธอบอกว่าอีก 71 กิโลเมตร ก็จะถึงเกสต์เฮาส์แล้ว ที่นี่อากาศดีมากเลย และฝนก็เริ่มที่จะตกอีกแล้ว เมื่อเธอมาถึงที่พัก เธอบอกว่าห้องที่นี่ดี ราคาคืนละ 490 บาท และก็เย็นสบาย ส่วนห้องน้ำก็สะอาด และมีเครื่องปรับอากาศด้วย มันดีจริงๆ ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาดู คลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ภูทับเบิก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณไม่ควรพลาด คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ที่เชียงรายเรานำผลไม้มาจิ้มกับเกลือ น้ำตาล และพริกป่น อร่อยมากๆ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ฉันนึกภาพแตงโมผสมเกลือออกแล้ว เวลาที่อากาศร้อนมันดีต่อร่างกาย เพราะจะได้เติมน้ำและเกลือที่สูญเสียไปขณะเหงื่อออก ฉันชอบกินแตงโมธรรมดามากกว่า คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ฉันก็ไม่ชอบเกลือกับแตงโมเหมือนกัน แต่เกลือกับสับปะรดก็อร่อยดีนะ ลองกินดูสิ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ขณะนี้เป็นฤดูควันในประเทศไทย ชาวนาเผาไร่นาทั่วเอเชีย ส่งผลให้มลพิษทางอากาศรุนแรง คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า การโรยเกลือบนแตงโม เป็นวิธีการทั่วไปในสหรัฐอเมริกา บางคนก็ชอบ ส่วนบางคนก็ไม่ชอบ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ผลไม้ที่คุณกินอยู่นั้นเรียกว่า แก้วมังกร คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า คุณไปเขาใหญ่ คุณอาจได้เห็นช้างป่าที่นั่นเยอะมาก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะคะ